การพูดแบบเซนวันนี้คือวันที่ 29 กรกฎาคม 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการพูดแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็นเสียงอ่าน จากหนังสือที่ชื่อว่ารหัสลับบรรลุธรรมแบบเซนนะครับ หนังสือนี้ก็เขียนโดย รวบรวมเรียบเรียงโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธ์นะครับ ซึ่งผมก็ได้อ่าน มาเป็นบทๆเป็นตอนๆนะครับ วันนี้ก็ จะเป็นตอนที่ จะเป็นบทที่8นะครับ บทที่8เนี่ยชื่อว่าพุทธภาวะ พุทธภาวะนะครับ อ่านมาแล้ว2ตอนนะครับ พุทธภาวะ วันนี้ก็จะเป็นตอนที่3นะครับ ตอนที่3ตอนที่3ขอท้าความตอนที่2สักเล็กน้อยว่า ตอนที่2นั้นผมได้ ทิ้งท้ายไว้ว่ากระนั้นพึงเข้าใจว่าไม่ว่าจิตคิดปรุงแต่งเรื่องใดหรือเปล่งเสียงพูด ถึงสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ หรือเรื่องราวใดๆบนโลกใบนี้ ว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้นเป็นต้นว่าพูดว่าโลกใบนี้มิได้เป็นอะไร เพียงแต่มนุษย์สมมุติว่าเป็นรูปและนามหรือสมมุติว่าบนโลกมีหรือไม่มีสิ่งมีชีวิต ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีหรือมีสิ่งมีชีวิตและมีรูปและมีนาม หรือไม่มีรูปมีนามจริงหรือไม่จริงก็เป็นเช่นนั้น ก็ไม่ใช่เช่นนั้นแต่ประการใด ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวว่าสิ่งทั้งหลาย และปรากฏการณ์ทั้งปวงบนโลกมิได้เป็นอะไรหรือเป็นเช่นไรหรือมิได้เป็นเช่นนั้น ก็ไม่ใช่เช่นนี้ก็ไม่ใช่ หมายถึงสรรพสิ่งและปรากฏการณ์บนโลกหากเราไม่ให้ค่าให้ความหมาย และหากไม่พูดว่ามันเป็นเช่นไรมันก็ไม่มีไม่เป็นเช่นไร สมมุติเรียกว่ามันมีสภาวะแห่งความว่างเช่นนั้นนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมได้ อ่าน ในตอนท้าย ก่อนจบ ตอนที่2บทที่8ที่ชื่อว่าพุทธภาวะนะครับ วันนี้ก็จะมาต่อตอนที่3ดังนี้ครับ ว่าไปแล้วในการใช้ภาษาหรือคำพูด หรือใช้ความคิดปรุงแต่ง ต่อสภาวะแห่งกายและจิต ว่ามีสุขมีทุกข์มีบุญมีบาป มีสวรรค์มีนรกนั้น ส่งผลให้การปฏิบัติธรรมของชาวพุทธเถรวาทกลายเป็นที่สนใจและได้รับความนิยม อย่างแพร่หลายเช่น มรรควิธีดูจิตหรือดูความคิดหรือดูความรู้สึกที่เรียกว่าเวทนา การเจริญทานบารมีการรักษาศีลการประกอบพิธีกรรมต่างๆ เพื่อตนจะได้รับความร่มเย็นเป็นสุขในชีวิตเป็นต้น เฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธเถรวาทมุ่งสอนให้ผู้คนปฏิบัติตนเป็นคนดี มีคุณธรรมด้วยการมุ่งขจัดหรือตัดกิเลสตัณหา ราคะให้หมดไปจากจิต ตลอดถึงคำสอนที่ว่าความทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นดังนั้นหากต้องการพ้นทุกข์ก็ต้องปล่อยวางต้องไม่ยึดมั่นถือมั่น เช่นเดียวกับการสอนของอาจารย์ ซึ่งเป็นชาวพุทธเถรวาทท่านหนึ่งกล่าวว่าวิธีแก้ความทุกข์ก็คือต้องเจริญสติ ด้วยการรู้สึกตัวคือสอนว่าต้องอยู่กับความรู้สึกตัวเพื่อไม่ให้อยู่กับความคิดปรุงแต่งหรือดูความเคลื่อนไหวของกาย เช่นยกมือสร้างจังหวะความรู้สึก เพื่อไม่ให้จิตคิดปรุงแต่งเป็นเราจนต้องบังเกิดสภาวะแห่งความทุกข์เป็นต้น ทางด้านชาวพุทธเถรวาทบางคนกล่าวว่า ผู้ใดรู้แจ้งหรือเข้าใจจิตตนเอง หรือรู้แจ้งความคิดปรุงแต่งของตนก็จะเห็นแจ้งต่อสภาวธรรม แห่งทุกข์ว่าเกิดจากความคิดปรุงแต่ง หมายถึงเห็นแจ้งต่อความคิดนึกของตนว่าอุปโลกหรือสมมุติความทุกข์และความสุขขึ้นมา ชาวพุทธเถรวาทบางคนบอกว่าทุกข์เพราะความคิดผิด และเพราะ คิดผิดจึงเกิดทุกข์ดังนั้นผู้ใดเข้าใจเช่นไหนนี้ก็จะเข้าใจความทุกข์และ ต้นเหตุแห่งความทุกข์และรู้แจ้งเห็นจริงต่อมรรควิธีในการดับทุกข์หรือเข้าใจอย่างถ่องแท้ต่อสภาวะแห่งทุกข์ เฉพาะอย่างยิ่งต้องสนใจ ในหัวข้อธรรม อริยสัจสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ก็จะพ้นทุกข์อย่างฉับพลันในชาตินี้ ส่วนคำสอนและการปฏิบัติธรรมแบบชาวพุทธเซนนั้น ไม่มีการสอนธรรมและไม่พูดถึงการปฏิบัติธรรม ไม่กล่าวว่าให้นำธรรมแบบเซนหรือแบบใดไปปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เพื่อความสุขอีกทั้งไม่กล่าวถึงการปฏิบัติธรรม ด้วยมรรควิธีใดๆ เฉพาะอย่างยิ่ง <coughs> สิ่งหนึ่งและสิ่งเดียวที่ชาวพุทธเซนกล่าวขานกัน มากที่สุดนั่นก็คือ เพียงแต่บอกถึงภาวะจิตเดิมแท้หรือจิตหนึ่ง ว่าคือสภาวะที่ไร้จิต ด้วยการชี้ให้เห็นว่าจิตนั้นโดยตัวมันเองก็ไม่ใช่จิตแต่ถึงกระนั้น มันก็ไม่ใช่จิตตลอดถึงการให้ค่าให้ความหมาย ของสภาวะธรรมหรือสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ว่าล้วนแต่เป็นมายาและเป็นโมฆะ หรือเป็นความสูญโดยสภาวะ หมายความว่าสภาวะธรรมแห่งจิตนั้นมิอาจบอกหรืออธิบายคุณสมบัติ ของมันว่าเป็นเช่นไร แต่เพื่อความรู้รับรู้หรือสื่อความหมายให้เข้าใจตรงกันชาวพุทธเซนก็ต้องกำหนดภาษา บอกถึงสภาวะนี้ว่าพุทธภาวะหรือจิตเดิมแท้หรือจิตหนึ่ง ซึ่งเป็นภาวะที่มิอาจพบสิ่งนี้ด้วยความคิดปรุงแต่ง หมายถึงการเข้าสู่สภาวะสุญญตาและอนัตตาด้วยความคิดนึกตรึกตรอง หรือด้วยความรู้สึกใดๆไม่ได้และสิ่งนี้มันอยู่เหนือคำพูด ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวว่าความพยายามในการแสวงหาพุทธภาวะหรือเข้าสู่ อัตภาวะหรืออนัตตภาวะ เปรียบประดุจดังความพยายามในการแสความว่าง เสมือนการไล่จับเงาตนเองและไล่จับเงาผู้อื่นซึ่งล้วนแต่ ต้องฟ้าน้ำเหลว นั่นเป็นเพราะสรรพสิ่งบนโลกไม่ได้มีตัวตนหรือมีตัวตนหากชาวโลกอุปโลกหรือให้ค่าให้ความหมายบางสิ่งบางอย่างว่าเป็นตัวตนว่าเป็นบุคคลว่าเป็นสัตว์โลกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต สมมุติว่าเป็นรูปธรรมและนามธรรม ขออธิบาย อีกเล็กน้อยเกี่ยวกับกระบวนการแห่งจิต หรือการทำงานตามปกติของธรรมชาติแห่งจิต ตาม ญาณปัญญาญาณทัศนะของชาวพุทธเถรวาท ว่าเมื่อจิตรับรู้สภาวธรรมหรือธรรมชาติของสรรพสิ่งหรือจิตรับรู้ต่อสิ่งใดแล้ว จิตจะบังเกิดความรู้สึกตามธรรมชาติอันบริสุทธิ์ต่อจากนั้นจิตก็จะคิดปรุงแต่งขึ้นมาตามเหตุตามปัจจัยของจิต ที่เรียกว่าเป็นพฤติการแห่งจิต ที่จิตได้สะสมความรู้ความรับรู้ความจำไว้ในคลังสมอง หมายถึงจิตคิดปรุงแต่งไปตาม สัญญาหรือตามความจำได้หมายรู้ที่จิตจดจำ หรือเก็บ มาตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิจากในครรภ์มารดา ซึ่งทั้งหลายทั้งปวง เพียงอาการของจิต ทั้งหลายทั้งปวงเพียงอาการของจิต หรือการทำงานของจิตเท่านั้น และชาวพุทธเถรวาท สมมุติภาวะนี้ว่าเกิดขึ้นกับจิตและดับไปพร้อมกับจิต นั่นก็คือในแต่ละวันจิตเกิด และดับตามธรรมชาติหมายถึงการที่เกิดความคิดปรุงแต่งนับ พันนับร้อยเรื่องในแต่ละวินาทีเช่นเดียวกับในแต่ละวันแต่ละวินาทีกายและจิตบังเกิด ความรู้สึกมากสุดขนาดนับ หากสรุปถึงสภาวธรรมหรือธรรมชาติแห่งจิตตามญาณทัศนะของชาวพุทธเถรวาทก็อาจจะกล่าวว่ามันเป็นเพียงกระบวนการ ของเหตุปัจจัย ที่มันเกิดขึ้นเอง ตามสภาวะของมัน สมมุติเรียกว่ามันเป็นอิทัปปัจจยตา ก็ได้ เมื่อใดจิตเข้าถึงกระบวนการดังกล่าวนี้แล้ว จิตก็จะบังเกิดความอิสระตามธรรมชาติ ขออธิบายย้ำถึงความคิดปรุงแต่งว่าเป็นเพียงสภาวธรรมที่สมมุติเรียกว่าความคิดปรุงแต่ง และสมมุติว่าเกิดการปรุงแต่งจากความรู้สึก ตลอดถึงอธิบายว่าความคิดปรุงแต่งทั้งหลาย ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็สูญหายไปกับความว่างเหมือนใช้มีดกรีดบนผิวน้ำนั่นเอง หมายถึง มันไม่ได้ทำให้จิตเดิมแท้เปลี่ยนแปลงนั่นก็คือจิตคิดปรุงแต่งก็ไม่อาจที่จะเปลี่ยนแปลงจิตเดิมแท้ ไม่ให้ไม่ว่างหรือให้ว่างแต่ประการใด ดังนั้นจึงเพียงแต่เห็นพฤติจิต ว่าเป็นเช่นนั้นโดยไม่ต้องกระทำอะไร กับจิตที่คิดปรุงแต่งหรือแม้แต่เราบอกว่าจัดการอะไรกับจิต หรืออบรมจิตหรือทำให้จิตสงบมันก็ไม่บังเกิดความสงบไม่สงบ ตามที่จิตคิดนึกปรุงแต่งแต่ประการใดนะครับ ดังนี้จิต ของปุถุชนและอริยบุคคลก็ปรุงแต่งเช่นเดียวกันแต่อริยบุคคลท่านรู้ว่าธรรมชาติของจิตมันปรุงแต่งเช่นนั้น และท่านยังรู้อีกว่าสิ่งใดที่จิตปรุงแต่งสิ่งนั้นล้วนเป็นมายาหรือไร้สาระ หรือเป็นความว่างทั้งสิ้น ขอย้ำว่าสิ่งใดที่เกิดจากความคิดและคำพูด มันเป็นดังเช่นคำพูดหรือมันไม่เป็นไปดังที่เราคิด มันไม่เป็นไปอย่างที่เราพูดหรือเราคิดหรือต้องการให้เป็นหากแต่มันเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้นของมัน ผู้ใดเข้าใจ สภาวธรรมแห่งจิตที่คิดปรุงแต่ง ว่าเช่นนั้น ว่าเป็นเช่นนั้นผู้นั้นก็จะไม่ตกอยู่กับดักของความคิดปรุงแต่งคือจิตไม่หลงเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ไปตาม ไปกับมายาแห่งจิต เช่นเมื่อเรารู้ว่าธรรมชาติของลิง ว่ามันเป็นสัตว์ที่ชอบซุกซนหรือ สุนัขเป็นสัตว์ที่ชอบเห่าหอน และเมื่อเราได้ยินเสียงสุนัขตลอดถึงเมื่อได้ยินคำชมหรือคำดุด่าก็จะไม่รู้สึกพอใจไม่พอใจเพราะเราไม่ให้ค่าให้ความหมาย ของเสียงที่กระทบหู เกี่ยวกับจิตคิดนึกปรุงแต่งนั้นตามคำสอนของชาวพุทธเถรวาทสมมุติเรียกว่าจิตตสังขาร และเมื่อจิตไม่บังเกิดการปรุงแต่งเป็น ทวิลักษณ์หรือทวินิยมก็สมมุติเรียกว่าวิสังขารและสมมุติเรียกจิตที่เข้าใจสมมุติว่าจิตวิมุตติ แต่บางคนสมมุติเรียกว่าจิตเข้าสู่ภาวะนิพพาน ชาวพุทธเถรวาทบางคนบอกว่ามนุษย์ทุกคนก็สามารถเข้าสู่สภาวะ แห่งวิสังขารหรือพุทธภาวะหรือภาวะนิพพานได้เท่าเทียมกัน มิใช่ภาวะนิพพานหรือวิมุตติหรือวิสังขารสามารถเข้าถึงหรือบรรลุถึงหลังจาก สิ้น ชีวิตไปแล้วหรือ มีการสิ้นภพสิ้นชาติแล้วเท่านั้น พึงเข้าใจว่าจิตที่ชอบคิดปรุงแต่งนั้น พึงเข้าใจว่าจิตที่คิดปรุงแต่ง นั้นชาวพุทธเถรวาทกล่าวว่าจิตมีการปรุงแต่งทั้งในทางดีทางร้าย ทางบุญทางบาปหรือทางรักหรือทางชังชอบหรือไม่ชอบพอใจหรือไม่พอใจรวมทั้งจิตปรุงแต่ง ไม่เป็นทั้งทางบุญทางบาป หรือจิตปรุงแต่งไม่เป็นทางดีทางชั่ว จิตปรุงแต่งไม่สุขไม่ทุกข์ ทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมานี้ก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นแต่เพียงการนำภาษาเพื่อที่จะพูดคุยบอกเล่าและคำพูดทั้งหลายเมื่อมีการอธิบายหรือทำความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วภาษา ที่ใช้นั้นก็สิ้นสุดลงเมื่อต้องการ ทำความเข้าใจกันอีกก็ต้องยืมภาษา ยืมคำพูดหรือ ยืมภาษามาใช้อีกเช่นคำพูดและภาษาที่ว่าไม่มีใครหรือไม่มีจิตของผู้ใดปรุงแต่งหรือไม่ปรุงแต่งตลอดถึงไม่มีใครยึดติดในสมมุติและไม่มีจิตใครไม่ติดยึดในสมมุติแต่อย่างใด ขอยืมภาษามาบอกกล่าวย้ำว่าจิตคิดปรุงแต่งหรือจิตไม่ปรุงแต่งนั้นเป็นแต่เพียงคำพูดคือคำพูดสมมุติว่าจิตเป็นทั้งปรุงแต่งและไม่ปรุงแต่งรวมทั้งสมมุติจิตที่ไม่ปรุงแต่งว่าคือภาวะที่จิต ที่เรียกว่าจิตเดิมแท้ หรือจิตพุทธะหรือพุทธภาวะซึ่งชาวพุทธเซนอธิบายพุทธภาวะ คือภาวะที่ปราศจากจิตที่คิดปรุงแต่งว่าคือภาวะสูงสุด สำหรับภาวะสูงสุดหรือพุทธภาวะหรือพุทธ จิตพุทธะนี้ ขอสมมุติว่าเป็น สภาวธรรมแห่งชีวิตหรือสภาวธรรม ของจิตที่แท้จริง ถึงก่อนที่ จะเกิดความคิดปรุงแต่งเป็นภาวะต่างๆ หรือเป็นลักษณะต่างๆนั้นจิตของมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายสมมุติว่าดำรงอยู่กับความว่างหรือสุญญตา แต่เพื่อสื่อความหมายหรือเพื่อความเข้าใจต่อสภาวธรรมของสรรพสิ่งจึงกล่าวว่าสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ล้วนมิได้เป็นเช่นไร ที่เรียกว่าอนัตตา ทว่ามันมีสภาวะแห่งความว่างหรือสุญญตาหรือเป็นศูนย์โดยสภาวะ และที่บอกว่าสรรพสิ่งมีสภาวะเช่นนั้นเช่นนี้ก็เกิดจากสมมุติบัญญัติ ที่จิตคิดปรุงแต่งขึ้นมา ทั้งสิ้น สมมุติว่ากายจิตหรือนามขันธ์ตามคตินิยมของชาวพุทธเถรวาทนั้น สมมุติว่ามันทำหน้าที่ ตามเหตุปัจจัย4ประการคือคิดนึกจดจำอยู่ รับรู้และรู้สึกรวมเรียกว่าเจตสิกซึ่งก็คือการทำหน้าที่ตามธรรมชาติของจิตนั่นเอง เอาละครับ วันนี้ก็ ขอจบลงตรงนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะได้มาต่อ เป็นตอนที่4นะครับตอนที่4วันนี้ก็ตอนที่3ก็จบลงตรงนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ตอนที่4ก็เป็นตอนจบ นะครับเอาละครับท่านผู้ฟังฟังแล้วหากเกิด ปัญหาข้อสงสัยก็ดีหรืออยากจะสนทนาธรรม แลกเปลี่ยนทัศนะเรื่องธรรมะของเซนนะครับหรือเรื่องอื่นใดก็ตามนะครับที่ผมได้พูดมาทั้งหมด ท่านเกิดสงสัยก็โทรศัพท์หาผมได้ที่หมายเลข 0891260689 นะครับและ 025133279 นะครับและ 029397466 นะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอยุติเพียงแค่นี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ